ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีชาวอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม แสงไฟผุ่นอีเกิ่งนะครับเนาะ อีเกิ่งเคิ่งหัว คนบอกว่ายามนี้ให้ไปซัลโวหนู ให้ไปซัลโวหนูหัวค่ำมันจั่งสิดีว่าซั่น บ่าวมีมักแหกทุกกฎเกณฑ์พี่น้อง ไปเดียนหงายเคิ่งหัวย่างไปคือกลางเว็นนี่พี่น้อง ไปเบิ่งว่าเฮาสิได้ซัลโวบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปลุยกันครับ ถนนเส้นนี้หัวใจเฮาจองพี่น้องผม มีแต่ของเฮาเบิด ไปกันประมาณ 7 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ ขับรถกันไปประมาณ 7 กิโล ลุยครับผม บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ โอ้ย เห็นบ่พี่น้องนั่น มันหลายคักแท้ โอ้ เจ็ดแปดตัวพี่น้องผม เจ็ดแปดตัว เห็นเจ็ดแปดตัวพี่น้องว่าหั่น ป๊าด โอ้ย ไปพี่น้องผม ท่ามกลางบรรยากาศเดียนหงายๆ คือกลางเว็นแนวนี้ บ่าวมีสู้ตายพี่น้องผม สไตล์นี่ อันใดที่คนว่าแฉะ อันใดที่คนว่า โอ้ย ไก่ป่า อันใดที่คนว่ามันบ่เป็นตาได้กะไปลองเบิ่งกับบ่าวมี แต่ยิงหนูสอดแจ้งบ่าวมีก็เฮ็ดมาให้แล้วนะครับเด้อ สอดแจ้งนั่น แล้วก็สิเฮ็ดให้เบิ่งดูๆ พร้อม วื้อกระโพกมือเดียวก็เฮ็ดมาแล้ว แต่ว่าบ่ประมาทอีกแล้ว เอาโตได้ชัวร์พี่น้อง เบิ่งหางดีดตับๆ ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ หนาวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้หนาวจัดพี่น้องผม เอาไป พี่น้องก็อาจจะถามว่า เอ๊ะ หมายใกล้ๆ ที่อ้อยไว้ไปไสเบิด หมายกอไผ่บัก 6 เดือน บัก 8 เดือนของเฮาอยู่ไส เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวมีสิพาไปเบิ่งหมายบัก 6 เดือนพี่น้องผม ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยได้เลยนะครับเด้อ หมายบัก 6 เดือน ไปเบิ่งนำกัน ไปลุ้นนำกันว่ามันสิเป็นแนวใด อยู่ดีสำบายบ่ หนูเข้าบ่ เอา หลังจากเสร็จภารกิจนี่แล้วพี่น้อง อีก 5 กิโล เจอกันพี่น้องผม อีก 5 กิโลก็ถึงหมายแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมเข้ามาอ้อยพร้อมพี่น้อง บ่าวมีบ่ให้เสียเวลา วื้อกระโพกแล้วก็อ้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไป สไตล์บ่าวมีพี่น้องผม จวด บักหำโป่งพี่น้อง บักหำโป่ง นี่กองเขา กองเขางามๆ เลย บักหำโป่ง ไป มองไป หนูท้องขาวสิหลายแถวนี้ บ่าวมีคันเดาบ่ผิด ถืกพี่น้อง ถืกทางถืก ประเด็นสำคัญคือสิหาเห็นบ่ บ่าวมีสาวเห็นแต่หาง เห็นแต่หางต้องได้ตามพี่น้อง คือเห็นแต่หางบ่าวมียิงสาวเลยครับเด้อ บ่าวมียิงสาว เดี๋ยวตาม เดี๋ยวตามพี่น้อง ดอกแรกก็จังซี่แล้ว บักหำโป่งแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ มันก็สั่นโว้เพียเนาะล่ะก็ได้ เนี่ย มันอยู่จังซี่ เฮาก็สั่นโว้เพียเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย อยู่จังซี่ บ่าวมีสั่นโว้เพีย เอา บ่เป็นหยัง ไป ตัวใหม่ ตัวใหม่ จังซี่แหละครับ มันก็ต้องได้ตามกัน ซึ่งมันไปหยุดอยู่ช่วงจังซี่ ไป ยัดกระโปงไปไหมพี่น้อง ต่อพี่น้องผม ต่อ ต่อ โอ้ย ยัดกระโพกก็ลืมอัด มือเหี่ยออกเบิดแล้วล่ะคือพี่น้องผม ธนูน้อย ธนูน้อย เดี๋ยวบ่าวมีสิพาซัลโวหนูแฉะให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หนูตัวใดที่มันแฉะ สวัสดีครับ แฉะแฮงพี่น้อง แล้วก็คือแยงไฟไปบ่ได้เลย หลบปั๊บหลบปั๊บ เดือนก็หงายพร้อม เดี๋ยวบ่าวมีสิมีสูตรเฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าสิได้ยาก ต้องเฝ้าเกินสอดแจ้งน่ะ เพราะว่าเฮาก็สินำเอาตัวนี้นำ แล้วก็จอบซัลโวตัวนั้น ไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้บ่ได้พี่น้อง แป๊บเดียว สองเทื่อแล้วที่บ่าวมีฝากคลิปเห็นบ่มืดๆ นั่นล่ะ จอบสองเทื่อว่าสิวือแล้วบ่ได้ ไปไปไป ไปหม่องใหม่ หม่องใหม่ ไปพี่น้องผม แฉะลื่นบ้านลื่นเมือง บ่ถ่า บ่ถ่า แจ้งล่ะ คันถ่ามันก็อาจสิพอได้วือนั่นล่ะ มันบ่คุ้มดอก หนูน้อย บ่ไหว หนูน้อย แต่ว่าคิดว่าบักหำโป่งแล้วอยู่นี่ จั่งมานำเอาตอนเฮามาอ้อยเขายามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาไป โอ้ย เห็นแต่กกหางเพีย มันก็เพียบ่ได้หลาย ไป แต่ว่าคิดว่ามันก็น่าจะอยู่แถวกกเกษตร ยามมื้อเช้าจั่งมาเบิ่งเอาพี่น้อง คือคันเห็นกลางโตก็บ่ว่าดิ เห็นแต่หาง เฮ้ย บ่คุ้มพี่น้องผม เห็นสองเทื่อ แต่ว่ามันบ่ทันมัน มันแฉะ แฉะสุดๆ คล้ายๆ ว่าเห็นแล้ว ถ้าบ่ต้องอัดต้องไดเนี่ย หมายถึงสาดไฟไปกับกระโพกเลย ได้เวือ ได้ซัลโวแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเฮาก็ต้องมีเวลาจักวิหนึ่ง เพื่อที่จะมากดอัดวิดีโอ มันบ่ทัน มันบ่ได้ สั่นตอกก็บ่ออก เฮ้ย เดี๋ยว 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 หนูแนวนี่ ลุย พี่น้อง อยู่บ่ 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 อยู่พี่น้องผม อยู่ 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 คิดว่าอยู่ อยู่ คิดว่าอยู่ อยู่ โอ้ เข้าไปเอาบ่ได้ เดี๋ยว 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 บักเอฟ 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 พี่น้อง บักเอฟ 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 บักเอฟ